ไม่ห้าหมื่นจองห้าสิบรถเข้าใหม่ คันนี้มันสวยจริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูพร้อมกับเณเน่ค่ะ ว่าลูกค้านะ ไม่ต้องกลัวนะ รถผงรถผีไม่มี มันมีจริงๆ รถที่เข้ามาแล้วสวยและที่สำคัญวันนี้ แถมเงินดาวให้อีกหมื่นหนึ่งป่ะ ไปดูด้านในกันค่ะว่าคันนี้ให้อะไรบ้างป่ะ เปิดประตูเข้ามาเจอกับเบาะผ้าสวยๆ นั่งย่างกายเอาดากเข้าไปจุ่ม นี่ เกียร์กระปุกกี่กระ speed เนี่ยหก speed หลายๆคนงงทำไมต้องดูใกล้ขนาดนั้น วันนี้ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์มาต้องดูใกล้นิดหนึ่งนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power เด้อคันนี้เด้อเดี๋ยวตรงนี้นะสปาให้นะคะ มีร่องรอยการใช้งานมา ไม่ต้องเป็นกังวล เดี๋ยวสปาให้เมยให้เมยวะสันวะสปาให้ใหม่หมดเลยรอบคัน เออ ด้านนอกด้านในห้องเครื่องนะคะ เบาะเบิร์นี่เดี๋ยวก็ถอดแล้วนะ ถอดไปซักถอดไปสปาให้นะคะ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันว่าน้อยจริงหรือเปล่าคันนี้ นี่เลขไมล์ห้าหมื่นสองร้อยหกสิบสี่กิโลเมตรนะคะ ห้าหมื่นสองร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้น อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูรอบคันพร้อมกับห้องเครื่องกันค่ะว่าคันนี้นะคะ มีอะไรน่าจับน่าจองแล้วคันนี้มันมีพีหรือเปล่าไปดูค่ะ นี่เลยจ้า สีคันนี้นะบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยตามหาเพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นสีเทาดำสีที่ขายดีมากๆสำหรับเต็นท์เราตอนนี้นะ แล้วเป็นหน้า Rocco นะคะ หน้าหล่อๆเลย สีดำตัดกับโครเมียมนะจ๊ะ ตาไฟใสๆสวยๆเลยนะ มาดูที่ล้อนิดนึง คันนี้จะได้เป็นล้อกระทะ ใครไม่ชอบล้อกระทะบอกได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าวันนี้เนเน่มีงบให้หมื่นหนึ่งนั่นก็คือใครจองกับเนเน่วันนี้นะคะ แค่ห้าสิบบาทลูกค้าจ๋า ได้รับเงินดาวไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะ หรือว่าถ้าถ้าใครไม่ได้อยากได้เงินดาวนะคะ อยากได้เป็นของแต่งบอกได้ เดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนแม็กให้ใหม่ เปลี่ยนล้อให้ใหม่ เปลี่ยนยางให้ใหม่ เอาไปเลยแบบที่ลูกค้าชอบนะจ๊ะ สีรอบคันสวยๆ ร่องรอยการใช้งานเนี่ยมีน้อยมากๆนะคะ ฟิล์มเดี๋ยวติดให้ใหม่เลยจากรอบคันและคันนี้นะคะ เป็นตัว smart cab cab เปิดได้เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่เลย เปิด cab ได้แบบนี้ดูรอยอาร์คกันสักนิดนึง อือหือ อือหือ แน่นมาก นี่นะจ๊ะ รอยอาร์คสวยๆเลยจ้ะ รับประกันไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้ เอาไปเลยแบบสวยๆ นี่ เดี๋ยวไปดูรอบคันรวมถึงคัสซีด้านล่างกันค่ะ นี่สีรอบคันนะ ย่อนิดนึงให้ดูคัสซีนิดนึง นี่เลยค่ะ คัสซีสวยๆ ไม่ผุไม่เป็นสนิมรับประกันให้เลยจ้ะลูกค้าจ๋าเอาออกไปใช้งานกันได้ยาวๆ ส่วนแม็กส่วนยางไม่ต้องเป็นกังวลอย่างที่บอกค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ไม่คิดตังค์ด้วยนะ เออ มาดูด้านหลัง ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะจ๊ะ ที่จับที่เปิดมีให้ตรงนี้ แม็กไลเนอร์เดิมจากโรงงาน ส่วนการใช้งานมีการใช้งานมา เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้นะคะ สวยคันนี้สวย นี่นี่เสียงปิดแบบกรึบกรึบไม่ต้องใช้แรงอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เสียงปิดแบบเนียนสนิทนะคะ มาดูห้องเครื่องกันบ้าง เมื่อกี้พาเดินดูรอบคันและเราเหลือห้องเครื่องค่ะ หุยห้องเครื่องสวยนะ ห้องเครื่องสวยนะว่าไม่ได้นะเนี่ย มีการใช้งานมาแต่ห้องเครื่องก็ยังสวยอยู่นะคะและที่สำคัญเลขไมล์น้อยเลขไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่าโลเมื่อกี้ที่พาเข้าไปดูนะคะคานหน้าค่ะอันดับแรกเลย คานหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวหลายๆคนเนี่ยกลัวชนใช่ไหมแต่อันเนี้ยสวยๆเลยรอยชอล์กเนี่ยเน่ๆให้ดูนะทีละนิดเลยค่ะรอยชอล์กตามห้องเครื่องนะคะอยู่ครบหมดด้านข้างรอยชอล์กก็ยังมีอยู่นะ ห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะคะแผ่นเพจสติกเกอร์มอกฝากระโปรงค่ะ สติกเกอร์ยังอยู่ รอยอาร์คเห็นปะอยู่ครบนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้นะคะเพราะว่าน้องมีการใช้งานมาตาปั๊มโตโยต้ายังมีอยู่นะใครอยากได้รีบโทรเข้ามานะคะ คันนี้นะเนเน่รับประกันให้เลยจ้ะไม่มีชนหนักไฟท่วมไฟท่วมอะไรวะ <laughs> น้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้เออ เนี่ยลิ้นพันกันทุกคนใครอยากได้นะคะรีบโทรเข้ามาคันนี้ราคาดีด้วยนะคะราคาแค่ สี่แสน เก้าหมื่นห้าพัน บาท เฮ้ยราคาดีเลยขนาดนั้น สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะเออแล้วได้ส่วนลดไปอีกนะจองแค่ห้าสิบบาทมาให้ไวนะคะไม่ควรพลาดรถปี สองพันสิบเก้า วันนี้นะเนเน่ขอตัวลาไปก่อนนะคะคิดถึงรถมือสองต้องคิดถึงเนเน่ค่ะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่เขาไม่ขายนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า